โอเค สวัสดีเหล่าเซนเซกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดตู้กันอีกเช่นเดิมนั่นก็คือธีม summer นะครับผมธีมชุดว่ายน้ำนั่นเอง รอบนี้เป็นของ เซอานั่นเองนะครับผม ไหนนี่เลยแล้วก็มีตั๋วฟรีส่วนฝั่งนี้อู้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแดงเดี๋ยวแดง วันนี้เราจะมาเปิดแค่ เซอาก็พอนะครับผม นี่เลยเซอาชุดว่ายน้ำเซนเซที่ต้องการ แหมต้องจัดสักหน่อยแล้ว ก็เหลืออยู่อีกแค่วันเดียวนะครับผม ก็เปิดท้ายปีเลย โอ้โหม่วงด้วย หรือว่าจะได้เซอาจริงวะเอาแว่นนะ ทำไมแว่นมันเอียงจัง ใบที่5
少女を美しくするのは化粧で。
มา ให้หรือเปล่าเอ่ย
空彩音です。
เซอาจ๋าเซอาน้องเซอา
ごきげんよ
ใช่ไหม
う。
โอ้โหชุดว่ายน้ำเหมือนกันแต่ไม่ใช่ฟูบุกิโอ้โห
また面倒な仕事させる気。まあ、
ยังไม่ใช
先生の頼みなら
่ โอเคไม่เป็นไรไปกันต่อ
一応付き合うけどさ。
ให้ม่วงอีกไหมอโลน่า ยัง เหมือนเดิมเลยแว่นตา ยังไม่ออกไปกันต่อ30โร
お待ちしております。
อโลน่า โอ้โหยังให้ฟ้าอยู่ อย่าบอกนะว่าให้แค่ม่วงเดียวแล้วก็ ยาวเลยอโลน่าเอ๋ย40โร มาไหม ก่อนอื่นต้องลุ้นม่วงก่อนให้อโลน่าแจกใบม่วง แล้วค่อยมาลุ้นกันอีกทีว่าจะได้เซอาไหม มาเซอาแต่ต้องเป็นเซอาชุดว่ายน้ำนะ
試練は可愛く。説明や解説が必要なら。
เซอาเอ๋ยใบที่5
条件がクリアされました。ご主人様と一緒に
โอ้โหเบิ่มเบิ่ม
楽しい。
ยัง ใช่ไหมโอ้โห
やっほー。どこ削ってほしい？
โอ้โห พอพูดเบิ่ม
それとも掘り起こしとく？
ให้เบิ่มจริง
何でも言って。
แป๊บหนึ่ง เอาไม้ซา50 50โอ้โห วาดใหม่ก่อนนะแว่นตาต้องวงลี เหมือนเห็นว่า เซอาใส่ แว่นตาวงลี
でしょうか。
ต่อไป60
邪魔だと思いましたら、
เซอามาไวก็ได้นะ
いつでもおっしゃってくだ。
มาไวก็ได้นะ จบได้ก็ดีนะ อีก2รอบสุดท้าย ของฟรี โอ้โห ไม่ออกว่ะ CR ใหม่อารูน่าแม่งไม่แจกลุงให้เลย โอ้โห CR เอ๋ย CR แหมไม่ออกให้เลยนะ แป๊บหนึ่ง ขอเปลี่ยนวอลเปเปอร์ก่อน เอาวอลเปเปอร์นี้แหละ หน้าอกไม่มีเหมือนกันนะ โอ้โห สงสัยน่าจะโดนเข้าให้แล้ว เซอาโกรธหรือเปล่าเนี่ยโกรธหรือเปล่า
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เซอา
私がすぐに駆けつけますよ。
เซเซขอโทษเซอา ไม่ได้ว่า แต่จริง มาเข้าตัวแล้วเข้าตัวแล้ว เข้าตัวแล้วนะ ม่วงเข้าตัวด้วยมาเซอาเซอา ไม่ได้ว่านะมาหน่อยเถอะโอ้โห2ใบแรกด้วย
こんにちは。
โอ้โห
大野つくよです。
ยังไม่ใช่
ミレニアムサイエンススクール所属、
อีกใบหนึ่ง อีกใบเซอาชุดว่ายน้ำ
音瀬風間。
เซอา ชุดว่ายน้ำเอ้ยใช่ใช่แล้วใช่ไหม เออ โอ้โอ้เย
先生、お待たせしてしまいましたか？違いますね。
้ เข้าเนื้อนิดนึงไม่เป็นไร
待っていたのは
ออกไวออกไวออกไว
私の方ですから。
ออกไว โอ้โห เยี่ยม
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ต้องเซีย มาแล้ว90ใบ โอเคต่อไปก็ฮาซูมิโอโอโอ อาจจะไว้คลิปหน้านะพอดีว่า โอ้น่าจะกลัวแดงอ่ะคืออาจจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะเพราะถ้าหากคลิปนี้แดงก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะ เอาแค่คลิปเดียวแดงพอเนาะ โอ้โห โอ้สูตรเกินเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนาะฮาซูมิ ฮาซูมิเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันโอ้โอ้โอ้กลัวลงแล้วมันแดงจังวะโอ้ว้าว เบิ่มเลยเบิ่มเบิ่ม เอาไว้ทีหลังเนาะเอาไว้ทีหลัง